ในยุคสมัยหนึ่งของวัยทำงานอย่างเราๆ คงจะเคยผ่านการดื่ม alcohol กันมาไม่น้อย และหากใครที่เคยใช้ชีวิตผ่านช่วงปี สองพัน มา คุณก็คงจะรู้ว่าในยุคนั้นจะมีเครื่องดื่ม alcohol ประเภทหนึ่งที่รุ่งเรืองมากๆอยู่ด้วย นึกกันออกไหมคะ ว่าคือเครื่องดื่มอะไร เฉลย เครื่องดื่มที่ว่าก็คือเครื่องดื่มประเภท wine cooler นั่นเอง ใครจำกันได้บ้างไหมนะ วันนี้ Al Society จะขอพาทุกคนกลับไปในช่วงปลายปี เก้าสิบ ย้อนวันวานไปดู wine cooler กันสักหน่อย ว่ามันคือเครื่องดื่มอะไร และมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร เอาละค่ะ ไม่รอช้ากันแล้วนะ ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาหรือขายของแต่อย่างใด Wine Cooler ได้ถูกคิดค้นและวางจำหน่ายในช่วงปี แปดสิบ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในขณะนั้นชาวอเมริกันให้ความสำคัญกับเรื่องเสรีภาพและความสุขมากขึ้น พวกเขาจึงแสดงออกมาด้วยแฟชั่นสีฉูดฉาดค่ะ และเหตุผลนี้ก็ทำให้เครื่องดื่มในงานปาร์ตี้ต่างๆ จึงเน้นไปที่ความสดชื่น สดใส ดื่มง่าย สนุกสนาน และในขณะเดียวกันนั้น ก็เป็นเวลาเดียวกับที่น้ำอัดลมสีดำก็มีชื่อเสียงขึ้นมาพร้อมๆกันพอดีค่ะ ดังนั้นจึงมีผู้ผลิตจำนวนมาก คิดค้นน้ำอัดลมสำหรับผู้ใหญ่ขึ้น ซึ่งก็คือ wine cooler นั่นเองค่ะ และแท้จริงแล้ว wine cooler ก็คือไวน์ขาว light body ที่ทำมาจากองุ่นชาร์ดอนเน่และพิโนกรี ราคาถูกๆ มาผสมกับโซดา บวกด้วยรสชาติผลไม้สังเคราะห์ และทำกลยุทธ์ทางการตลาด โดยการโฆษณาให้ก้ำกึ่ง ระหว่างเครื่องดื่ม alcohol และน้ำอัดลมค่ะ พร้อมกับสร้างภาพลักษณ์ให้ดูฉูดฉาด สนุกสนาน เพิ่มรสชาติความหวาน แล้วลดระดับ alcohol ลงเหลือประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ดื่มง่ายมากยิ่งขึ้น ทำให้เข้าถึงผู้คนได้ทุกกลุ่มเลยล่ะค่ะ เรียกว่าเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดมากเลยใช่ไหมล่ะคะ แน่นอนค่ะ ว่าถึงจะมีกลยุทธ์ทางการตลาดที่ดีแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ที่คุณจะต้องมี นั่นก็คือ skill ความรู้ขั้นพื้นฐาน เพื่อเป็นแนวทางในการต่อยอดธุรกิจ แอดจึงอยากขอแนะนำมารุโชตโรงเรียนมารุ สอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรม โรงเรียนที่มีความเชี่ยวชาญในหลักสูตรการบริการอาหารและเครื่องดื่ม พร้อมปั้นคุณให้เป็นมืออาชีพ มีใบ certificate รับรอง แถมใครอยากเรียนคลาสเบื้องต้นสั้นๆ มารุโชตก็มีสอน พร้อมให้ประกาศนียบัตรด้วยค่ะ นอกจากนี้มารุโชติยังมีหลักสูตรสร้างอาชีพอีกเพียบ เช่น หลักสูตรการบริการอาหารและเครื่องดื่ม เรียน สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมง ระยะเวลา สอง เดือน เก็บประสบการณ์ทำงาน สี่ถึงหก เดือน หลักสูตรพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่มบนเรือสำราญ ชินคันเซ็นโปรเจกต์ หลักสูตรพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่มบนเรือสำราญ Internship in Japan Project และถ้าหากใครกังวลว่ามาเรียนที่นี่จะเกรง เครียด และไม่เป็นตัวของตัวเอง บอกเลยค่ะว่าอย่าได้กลัว แอดนอนยันจากประสบการณ์ตรง เรียนสนุก เฮฮาไปพร้อมๆกับได้ความรู้ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ใครอยากมีอาชีพ ความรู้ หรือ skill ติดตัวเพิ่ม แอดยืนยันทำได้ไม่ยากค่ะ ตาม motto ของโรงเรียน เพียงคุณมุ่งมั่น เราพร้อมผลักดัน สนใจติดต่อตึก Paradise Place ติดกับห้าง Paradise Park เดินทางไม่ยาก ดูตามแผนที่ได้เลยค่ะ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มารุโช ดอท คอม เพจ Facebook โรงเรียนมารุ สอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรมมารุโชต มาว่ากันที่เรื่องยุคทองของ wine cooler กันต่อนะคะ ณ ตอนนั้น wine cooler ค่อนข้างฮิตติดตลาดสุดๆ โดยเฉพาะแบรนด์บุกเบิก อย่าง Butter and Jamie's ที่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า Wine Cooler สามารถเข้ามาแทนที่การบริโภคไวน์ทั้งหมดในอเมริกาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ถือได้ว่า Wine Cooler เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ครอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งตลาดไวน์ยักษ์ใหญ่ในอเมริกา ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ ส่วนแบรนด์ในไทยเองที่ดังๆ เราไม่บอกก็น่าจะมีคนรู้นะคะ ว่าเป็นแบรนด์อะไร ใบ้ให้นิดนึงค่ะ ว่ามีตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ สาม ตัวด้วยกัน แน่นอนค่ะ ว่ามียุคเฟื่องฟู ก็ต้องมียุคร่วงโรยกันเป็นธรรมดาตามวันเวลาที่ผ่านพ้น ช่วงหลังๆ ตลาดเครื่องดื่ม alcohol ทั้งในบ้านเราและต่างประเทศ ก็ได้โดนเครื่องดื่ม alcohol ชนิดอื่นๆเข้ามาตีตลาด เลยทำให้ตลาดของ wine cooler ซบเซาลงไปอย่างเห็นได้ชัด แต่ wine cooler ก็ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะคะ โดยเฉพาะในประเทศไทยที่ยังมี wine cooler วางจำหน่ายอยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตและห้างสรรพสินค้าทั่วไป ทุกคนยังคงสามารถไปหาซื้อมาลิ้มลองกันได้อยู่นะคะ ส่วนตัวแอดเองก็เริ่มเข้าวงการนี้ด้วย wine cooler นี่แหละค่ะ เริ่มจากแค่ลองชิมๆ หลังจากเข้ามาแล้วก็ยังหาทางออกไม่เจอเลยค่ะ แต่คิดอีกทีไม่ออกจากวงการดีกว่าค่ะ ดื่มมาขนาดนี้แล้วเลิกไปกลางคันก็กลัวว่าจะขาดทุนแย่เลย แล้วทุกคนล่ะคะ อยู่ในวงการนี้กันมานานแค่ไหนแล้ว อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกับแอดที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะ วันนี้พวกเรา Al Society ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ